อร่อยมาก อร่อยจริงค่ะร้านนี้อย่าลืมมาอุดหนุนนะคะ ปกติขายอยู่ไหนนะคะ ที่เขาขายอยู่ตลาดรางรถไฟนะคะ ไปอุดหนุนด้วยนะคะ
แก้วเท่าไหร่แก้วเท่าไหร่
หน้าโกดัง แก้วละยี่สิบบาทค่ะ
เน้นเลี้ยงเน้นเลี้ยงโอเคพี่ร้อยแก้วเน้นเลี้ยง ไปกินเย็นอยู่แล้วอ่ะ
ไอ้น้ำอะไรอ่ะ โอ้ ทำไมน้ำอะไรอ่ะเปรี้ยวมาก น้ำอะไร
มะนาว
มะนาวครับ ไอ้กินน้ำมะนาว
พอดีแหละ
ร่อยจังอู้
โอ้ยแซ่บอีลี่ร้อยจังแซ่บอีหลี
ขอบคุณนะคะ
แก้วบอกจ่ายตังค์ด้วยเลย
อาน้ำได้ไหมคะ
อะไรเที่ยว ไปป่ะ ขยับเข้ามาหาไปเออ
เจ้าของร้านไม่ถ่าย
ขอบคุณครับถ่ายรูป
<laughs>
ขออนุญาตตรงนี้ครับสามสี่ครับ น้องๆถ่ายกันครับ อาจารย์ครับจะถ่ายรูปครับ ย่องครับย่องครับ
ไฟอ่ะเน็ตมาไฟอ่ะแสงไฟ
วันนั้น
ขอทางด้วยนะคะ
กับลายเดิม
ทางไหนครับแยกทางนิดนึงครับ ล้อมไว้ล้อมไว้เร็ว
เราไหม
ไม้ ยกมือไม้กินยา
ล้อมล้อม